อาหารตามสั่งในราคา 10 บาทในกรุงเทพค่ะทุกคน ผัดซีอิ๊วอร่อยมาก
อืม ขอเพิ่มได้ไหมครับ
<laughs> เยอะนั้นเนี่ย10 บาท ยิ่งปรุงยิ่งอร่อย ให้อันดับหนึ่งเลยก็คือผัดซีอิ๊วค่ะ ชอบมาก สวัสดีค่ะทุกคนกัสจัง จีร่านะคะ วันนี้เห็นเรามาสภาพแบบนี้เพราะว่าคือ <laughs> ยังไม่ได้สระผมนะจ๊ะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะบอกทุกคนก่อนเลยว่าจะพาทุกคนไปกินอาหารตามสั่งในราคา 10 บาทในกรุงเทพค่ะทุกคน ซึ่งเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเรานึกถึงอาหารตามสั่ง 10 บาทอะนึกแทบไม่ออกเลยนะ
ไม่มีอะในโรงเรียนยังไม่มีเลย10 บาท
<laughs> คือนึกถึงถ้าที่เราเคยกิน 9 บาทหรือ 10 บาทนี่แหละรู้สึกจะเป็นราชบุรี ซึ่งในกรุงเทพปกติจะไม่มีก็คือต้องไปต่างจังหวัดไกลมากนะคะ วันนี้เราก็เลยเฮ้ยค้นพบแล้วว่าที่กรุงเทพก็มีอาหารตามสั่งราคาดี และที่สำคัญดูรีวิวมาแล้วว่าเขาบอกว่าอร่อยมากๆด้วยนะคะ นั่นก็คือร้านของลุงทูนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นวันนี้นะคะ อยากจะพาทุกคนมาดูร้านที่กัสจังจะมารับบริการในวันนี้นะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยจะมาสระผม คือจะบอกว่ากัสจังอยู่แถวเลียบด่วนถูกไหมแล้วตอนแรกอ่ะมันจะมีร้านแบบแนวแบบสระผมนวดหัวอะไรอยู่แถวนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว คือต้องเข้าไปในเมืองแถบแบบสุขุมวิทเอกมัยพระราม 9อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะมาบอกข่าวดีกับชาวเลียบด่วนว่าใครที่ติดกับการแบบสระผมนวดหัวไมเกรนออฟฟิศซินโดรมต่างๆอะไรอย่างนี้ ที่ CDC เลียบด่วนมีแล้วจ้ากับร้านมนต์เสน่ห์นะคะ ซึ่งร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้านแบบ full option มาก เพราะปกติเวลาแบบก็จะมาแว็กขนหรือมาอะไรเงี้ย ก็คือมาที่นี่จบเลยนะคะ แล้วสำหรับใครที่อยากแบบสักคิ้วสักปากก็มี ก็คือด้าน beauty ก็มี ส่วนมามีวันนี้มาทำอะไรคะ
หมามีวันนี้จะมานวดเดนน้ำเหลืองเอาพูดดูเหมือนตกใจใช่ไหมแต่จริงๆมีหาข้อมูลมาเยอะเพราะว่าหน้ามีอ่ะมันรอยดำๆอะไรเยอะแยะไปหมดเลยคือมีปัญหาเรื่องเนี้ยน้ำเหลืองไม่ทำงานไม่เดนออก
อ่าฮะ
มีก็เลยจะมาแก้ปัญหาอันนั้นเพื่อจะสวยใส
คือ การเดรนน้ำเหลืองจริงๆมันเป็นเหมือนแบบการนวดให้แบบเหมือนเลือดมันไหลเวียนอะไรแบบนี้
ใช่
ที่นี่นะเขาก็ใช้ product ดีด้วย วันนี้โอ้โหมามีไฮโซนะคะ เลือกแพ็กเกจ
เออ
anti aging นวดโดยครีมของลาแมเลย ก็คือเขามีหลายแบรนด์ให้เลือกมากนะทุกคน เป็นแบบแบรนด์ชั้นนำต่างๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแหละก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปรับบริการก่อนด้วยกัน เพราะว่าขอสระผมก่อน หัวเน่ามาก แล้วก็ปวดหัวในช่วงนี้ปวดคอปวดบ่าออฟฟิศซินโดรมก็เดี๋ยวเราใช้บริการกันก่อนนะ เราค่อยไปรีวิวอาหารตามสั่งปะสระผมก่อนทุกคน ที่นี่เวลาเข้ามาเขาจะมี welcome drink ให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนชุดนะคะ ถ้าเกิดใครแบบเคยไปนวดตาม Product แบรนด์ใหญ่ๆ เคาน์เตอร์แบรนด์อ่ะก็คือจะเป็น feel นั้นเลยนะ อร่อยอะไม่ค่อยอยากดื่มเพราะอะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวอยากเข้าห้องน้ำ <laughs> แล้วคือคอร์สนวดอะนวดนานด้วยนะ2 ชั่วโมงนะทุกคนจัดเต็มนะแล้วเวลาเขานวดผมอะไม่ใช่แบบว่าพอนวดหัวเสร็จแล้วก็คือปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะก็คือสระไดร์อะไรเงี้ยสวยงามไปเลยเป็นแบบซาลอนผมสวยเลยค่ะทุกคนใช่ นี่ ให้แอบดูห้องมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนน่ารักไหม ห้องจะมืดๆหน่อยก็คือ2 ชั่วโมงที่เรานวดอะเราแบบสามารถผ่อนคลายนอนหลับไปได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องของเราแอบเก็บบรรยากาศตอนเรานอนอย่าถ่ายตอนกลนะ <laughs> โอเค
นี่จ้ะลาแมเลยจ้ะลาแมทุกขวดนะจ๊ะฟินมากเลยอะ
อันนี้นะคะที่เราทำก็คือเป็น Deep Treatment นะทุกคน ซึ่งตอนนี้ที่เห็นไดอยู่อ่ะเขาก็ใช้ไดของไดสันนะคะเพื่อถนอมเส้นผมก็คือเป็นอะไรที่พรีเมียมมากๆเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ผมก็คือ <laughs> สวยแล้ว อันนี้ได้เป็น volume นะทุกคนก็จะดูแบบธรรมชาตินิดนึงนะคะ คนนี้นวดหน้าเป็นยังไงบ้าง
สบายมากเลยเหมือนแบบเหมือนมีคนดูแลแบบส่วนตัวนอนอยากทำอะไรก็ทำเพลินเลย <laughs> มันเพลินมันเพลินดีอะ
โอเค ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นขนมนะ ใครใช้บริการเสร็จก็เอาขนมกลับไปได้นี่ของโปรดเลย มีเค้กน่ารักมาก แล้วก็มีน้ำชาด้วยนะคะ เดี๋ยวดื่มชาสักแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน ถึงแล้วทุกคนร้านก็จะอยู่ในซอยนะคะ แล้วก็ตอนนี้หม่ามี๊ไปยืนต่อแถวให้ก่อน ก็โอเคนะ คิวไม่ยาวอย่างที่คิดเอาไว้ ตอนแรกคิดว่าแบบคิวจะล้น แต่ว่าคือจริงๆอ่ะร้านเนี้ยเขาขายมานานแล้ว ก็น่าจะเป็น feel แบบลูกค้าประจำอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นแบบตามสั่งทำไวๆนะคะ 10 บาท เขาบอกว่าเมนูที่พลาดไม่ได้เลยอ่ะคือกะเพราเขาบอกกะเพราที่เนี่ยอร่อยมาก และอยากกินอยู่พอดี เดี๋ยวต้องดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ โทษนะคะ เมนูมีตามนี้เลยใช่ไหมคะ แค่นี้เนาะ อ๋อโอเค
ตามรายการจะมีแค่นี้ครับ ถ้านอกรายการก็จะมีเป็นพวกผัดซีอิ๊ว
อ๋อผัดซีอิ๊วค่ะ
ผัดซีอิ๊วก็จะห่อ30ครับ
อ๋อค่ะโอเค ในรายการที่เห็นนะทุกคนเมนูตรงนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมด 4 รายการ จะมีข้าวราดหมูกะเพรา มีข้าวหมูกระเทียม ข้าวราดหมูผัดพริกนะคะ แล้วก็มีราดหน้า 10 บาทหมดเลย แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่มไข่ก็จะเป็น 20 บาทนะคะ นอกเหนือเมนูก็คือจะมีผัดซีอิ๊ว30 บาทเขาบอก อย่างละ2ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ก็กินไม่หมด โอเค แล้วก็เอามากินเพิ่มได้เพราะว่าดูคิวก็โอเค คิวไม่ต้องรอนานมาก ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปซื้อมะม่วงกินกันก่อนนะคะ อันนี้คือยำเหรอคะ น้ำลายแตกเลยอะดูดิ เป็นยำมะม่วงประกอบหรือว่าอะไรคะ เอาที่หนึ่งค่ะ โอ้ยน้ำลายโซ ตอนแรกจะกินมะม่วงกะปิ โอ้โห มียำมะม่วงด้วยอะ โอเคตอนนี้ เหลือแค่รออาหารนะคะสั่งไปเรียบร้อยแล้ว10จานมาเดี๋ยวมาดูว่าจะพอไหมนะคะสำหรับจานละ10บาท กินมะม่วงรอค่าเวลาเลยนี่เราย้ายโต๊ะมาเพราะว่าเขาลุกขึ้นพอดีแล้วก็ตรงนี้แสงมันสว่างดีน้ำลายแตกรอเลยอะ เรียบต่อมน้ำลายมากระหว่างรออาหารเดี๋ยวแอบมาดูแอป Yaya Live กันดีกว่าทุกคนแอปนี้นะคะก็เป็นแอป VJ ที่กัสจังก็เป็น VJ อยู่ด้วยนะซึ่งเวลากัสจังไลฟ์นะถ้าเกิดว่าใครโหลดแอปนี้มาแล้วกดติดตามไว้เวลากัสจังไลฟ์มันจะเด้งขึ้นเลยสามารถแบบพูดคุยกันตอบโต้แบบ real time คือมันไวมากเลยนะแบบเหมือนคนเน็ตไวอะตอบโต้แบบ real time นะคะแล้วก็สามารถให้ของขวัญได้ซึ่งตอนนี้เราก็บินมาดูว่าโอ๊ยมีใคร on อยู่บ้างนะก็จะมีทั้งแบบสาวสวยหนุ่มหล่อนะคะก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆในแอปนี้ฆ่าเวลาได้นะคะส่วนมากนี่ตอนนี้เขาเรียกว่า PK กันอยู่คือ VJ กับ VJ อ่ะคุยกันอยู่เนี่ยเหงาๆนะคะก็แวะมาได้นะยาย่าไลฟ์นะนี่เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูว่ามันแบบว่า real time มาก สวัสดีค่ะนี่ คือพิมพ์ปุ๊บนะ VJ จะเห็นเลยใครแบบเข้ามาพูดคุยกับกัสจังนะได้เลย phone in ได้ด้วยนะ ที่ทุกคนเห็นนะคะก็คืออาหารตามสั่ง10บาททุกคนตรงนี้10บาททุกจานยกเว้นผัดซีอิ๊วนะคะ30บาทนะก็จะเป็นตัวนี้นะคะอย่างอื่น10บาทหมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดเพิ่มไข่ก็จะเป็น20บาทเพราะฉะนั้นจานที่เห็นตรงนี้ก็คือ20บาทนะคะมาเดี๋ยวมาชิมกันเขาบอกว่ากะเพราที่นี่เด็ดมากค่ะลุงน้ำจิ้มอันเนี้ยหนูไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรดูดิ มันแปลกๆอะหน้าตามันไม่เหมือนพริกน้ำปลามันคืออะไรไม่รู้
คือสูตรของเขาพริกน้ำปลาแต่เขาใช้ตำเขาไม่ใช้หั่น
หรือ ไม่ได้แบบซอยพริกใช่ไหมเดี๋ยวลองชิมดูรสชาติเป็นไงมันแบบเหมือนมีกลิ่นเปรี้ยวๆด้วยอ่ะอาจจะเป็นแบบ
ครับ
สูตรของเขานะกะเพราเน้นๆนะคะ ใส่เขาเยอะเลยเค็ม <laughs> จะบอกว่าไข่เขาทอดดีมากคือขอบมันกรอบๆแล้วมันอร่อยอ่ะแต่ว่าตัวไข่แดงอ่ะมันยังยางมะตูมอยู่ซึ่งก็จะเป็นคนชอบกินไข่ยางมะตูมไม่ชอบไข่แห้งแล้วแบบตรงขอบมันกรอบใช้ได้ไหมคะลุง
เค็มใช่ไหม ผัดอร่อยด้วย
อร่อยด้วยใช่ไหม
นะ
10 บาทเป็นราคาที่แบบจับต้องได้ บางวันใครไม่อยากทานเยอะมากก็แวะมาทาน10 บาทนี่อยู่นะ
อยู่ฮะ
เพราะว่าข้าวเยอะ
ข้าวเยอะมากเลย10 บาท
ราดหน้าค่ะเพิ่งเคยเจอราดหน้า10 บาทในชีวิตก็ครั้งนี้แหละผมว่าโอเคเลยนะถ้าปรุงหน่อยอร่อยเลยต้องเหมือนมีปรุงราดหน้าอร่อยใช่วันนั้นลุงชนะวันนั้นที่เราไปกินกันนะ <laughs>
หอมอะไรรู้ไหม
ผัดซีอิ๊วอร่อยมาก
กลิ่นกระทะไหม้
เออใช่
สุดยอด
แต่มันไม่ได้ขมนะมันหอม
ครับ หอม
เดี๋ยวเราต้องไปหาเครื่องปรุงเราอยากลองกินแบบปรุง หอมมากทุกคนเช่นอย่างที่ลุงบอกอ่ะคือมีกลิ่นแบบเกรียมๆนิดๆ ผัดซีอิ๊วอร่อยมากหอม ชอบผัดซีอิ๊วที่สุดเลยถ้าแบบปรุงอีกนิดนึงนี่แบบ perfect เลยอะคือตอนนี้คืออร่อยมากแล้วผัดซีอิ๊วอะอยากได้เผ็ดเพิ่มแล้วก็แบบติดเปรี้ยวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยติดปรุงไงกินรสจัดอันนี้หมูผัดพริกนะคะ ไม่เผ็ดนะหมูผัดพริกออกเหมือนพริกหวานอะ
นะใช่
ใช่ไหม
พริกหยวกนะ ผัดพริกหยวก
ชินจังไม่ชอบกินพริกหยวก
โอ้พี่นานาโกะกินพริกหยวกด้วยเหรอครับ
เอ๊ะชอบมากๆเลยจ้ะชินจังละจ้ะ
อี
มีอะไรบ้างอันนี้กินกะเพรากินผัดพริกอันนี้เป็นผัดอะไรนะคะ
นี่ไก่กับไอ้หมูกระเทียม
อ๋อหมูกระเทียมแต่ผัดซีอิ๊วอร่อยมากลุงเอาไปปรุงเลยดิ
เอาไปปรุง
<laughs> ลุงชิมก่อนลุงได้ชิมยัง
ยัง
ให้ลุงชิมก่อนทุกคนแล้วดูสิว่าอร่อยจริงเปล่า
ขอเพิ่มได้ไหม
<laughs> สั่งเพิ่ม
สั่งเพิ่มนะ
หนูว่ากินมาผัดซีอิ๊วอร่อยสุดแล้วปกติเป็นคนไม่ชอบกินผัดซีอิ๊วแต่อันนี้อร่อยมากจริงๆพวกเมนูหมูผัดพริกกับหมูกระเทียมอ่ะรู้สึกว่าคล้ายๆกันแยกยังไม่ออกเท่าไหร่ซีอิ๊ว love มากราดหน้าปรุงแล้วเหรอเยอะนะเนี่ย10 บาทตักไปต้องหลายนี่แหละชอบอ่ะปกติผัดซีอิ๊วที่นึงเท่าไหร่อ่ะคนประมาณนี้ป่ะ 40-50 ใช่ไหม
40 50
นี่30ปริมาณประมาณนี้นะคะแต่ว่าอร่อย
อร่อยอร่อย
ยิ่งปรุงยิ่งอร่อยให้อันดับหนึ่งเลยก็คือผัดซีอิ๊วค่ะชอบมาก หนูว่าผัดซีอิ๊วต้องสั่งเบิ้ลอะ
กลับบ้านกินพรุ่งนี้ดีกว่า
มันมีถึงขั้นจะสั่งกลับบ้านไปกินพรุ่งนี้แสดงว่ามีชอบจริง ดมทีก็หอมไหนดมตะกล้องสิหอมไหม <laughs> ก็ที่นี่ location มันอยู่แถวไหนคะลุงถ้าสมมติว่าต้องอธิบายสำหรับคนที่อยากมาตามรอย
คลองสาน
คลองสาน
นะพอลงสะพานพุทธมาปั๊บเลี้ยวเข้า ถนนสมเด็จ
ค่ะ
ครับเลี้ยวเข้ามาแล้วก็จะพอเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งก็
จำทางได้ด้วยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราขึ้น location ไว้ให้อีกทีหนึ่งเนาะสำหรับใครที่อยากมาตามรอยนะคะก็เฮ้ยบรรยากาศก็แบบชิลๆสบายๆคนต่อคิวเยอะก็จริงแต่ว่าเฮียทูแกทำเร็วนะคะโอเคมาเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาให้ตากล้องของเราได้รับประทานแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปก่อนใครอยากตามรอยอาหารตามสั่ง10 บาทแวะมาได้เลยนะจ๊ะที่ร้านเฮียทูค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย